ต้นมะเขือต้นนี้โตเร็วสมบูรณ์มากครับ แล้วก็มีลูกที่เยอะด้วยนะครับ ลูกใหญ่ด้วยครับ แต่เสียอย่างเดียว เขาไม่แข็งแรงครับเนี่ยครับ หักแล้ว ลมมานิดเดียวหักเลย มีวิธีแก้ไขไหมครับ สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ พี่ๆหลายท่านหมักปุ๋ยหมักเอง แล้วก็หลายท่านทำสวนเล็กๆหลังบ้าน ไม่ได้หมักปุ๋ยหมักเอง แต่ว่าซื้อปุ๋ยหมักเข้ามา วันนี้ผมมีวิธีที่จะเพิ่มแคลเซียมให้กับปุ๋ยหมักนะครับ แคลเซียมเนี่ยจะช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืช และทำให้พืชแข็งแรงด้วย วันนี้ผมมีวิธีที่จะเพิ่มแคลเซียมให้กับปุ๋ยหมัก เราไปดูด้วยกันเลยครับ นี่คือเปลือกไข่ครับ และนี่ก็คือปุ๋ยหมัก ผมจะดึงเอาคุณสมบัติที่ดีของเปลือกไข่ นั่นก็คือแคลเซียมที่อยู่ในเปลือกไข่ออกมา ด้วยวิธีดังต่อไปนี้ครับ อันดับแรก ผมจะนำเปลือกไข่นี้มาคั่วให้สุกก่อน ท่านที่ไม่มีเตาถ่านแบบนี้ก็สามารถที่จะเอาเข้าไมโครเวฟได้นะครับ ตั้งเวลาเอาไว้ 3 นาทีครับ พอไข่มีกลิ่นหอม เราก็พอแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราจะนำเปลือกไข่มาบดด้วยครก หรือด้วยเครื่องปั่นก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็นำมาผสมกับปุ๋ยหมักในอัตราส่วน 1:10 นะครับ คราวนี้เราก็สามารถที่จะเอามาใส่ที่โคนต้นของพืชของเรา ที่เราอยากจะให้เขาเจริญเติบโต แล้วก็แข็งแรงได้เลยครับ เปลือกไข่ที่ผสมกับปุ๋ยหมักเนี่ยไม่ใช่เฉพาะที่จะไปเร่งการเจริญเติบโตและทำให้พืชแข็งแรงเท่านั้นนะครับ ยังสามารถที่จะป้องกันหอยทาก แล้วก็ป้องกันแมลงศัตรูพืชด้วย เพราะว่าในเปลือกไข่ที่ผสมลงไปในปุ๋ยหมักนั้น มีสารกำมะถันด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้จากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ